สวัสดีครับพบกับผม Ace Vaper อีกแล้วนะครับ ห่างหายกันไปนิดนึงเนื่องจากว่าตัวที่แล้วคนดูน้อยก็เลยเปิดโอกาสให้มีคนมาดูเพิ่มขึ้น เพราะว่าไม่งั้นพอลงตัวใหม่ไปเดี๋ยวคนก็ไม่ดูของเก่า วันนี้มาพร้อมกับตัวหนึ่งที่ป้ายยาเอาไว้พักหนึ่งแล้ว ให้ดูนิดๆ นี่มีหน้าจอ <laughs> ใช่แล้วมันเป็น mini beeper หรือว่าที่พวกเราคุ้นเคยกัน บางคนก็เรียก mini beeper บางคนเรียก beeper บางคนเรียกเพจเจอร์พวก 1144 อะไรพวกอย่างเงี้ย ผมยังจำได้เลยสมัยก่อนนี้ที่ใช้ตัวเนี้ย ผมเนี่ยบอกรหัสให้ก็ได้เผื่อใครอยากจะตามตัวก็ 1144 ครับ แล้วก็เรียก 117766 อันนั้นเบอร์ประจำตัวผม ก็ 1144 เรียก 117766 ตามตัวกันได้บิ๊บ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 แล้วก็ช่วงที่เพจเจอร์ได้รับความนิยม อยากจะโม้ นิ้วเนี่ยความสวยสมัยนั้นนิ้วสวยกว่านี้ เขาเรียก hand talent มั้งฮะก็คือเขาเอามือผมเนี่ย แล้วก็เป็นโฆษณาเพจเจอร์ ในหัวข้อชื่อเสือปืนไว ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นของแพ็คลิงหรือโฟนลิงอย่างใดอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วก็เป็นโชว์เอว ตอนนั้นใส่เข็มขัดแบบ belt buckle ใหญ่ๆ ของมอนทาน่า เข็มขัดแบบคาวบอย แล้วก็เหน็บเพจเจอร์2อัน แล้วก็เป็นเห็นแต่เป็นรูปมือก็เห็นเฉพาะท่อนช่วงจากตรงนี้ลงมา โอ้ยช่วงสมัยนั้น slender นานแล้ว20 20 30 ปีแล้วมึง แล้วก็ทำมือแล้วเป็นโฆษณา ได้ค่าตัว ได้ค่ามือ อ่ะ <laughs> โมพอละ งั้นเราลงไป up close and personal ใกล้ติดประชิดตัวไปชม mini beeper กันลงไปเลยครับ ช่วง Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับ Mini Beeper อีกผลงานหนึ่งของ wiz Vapor เรามาชมกันชัดๆครับ นี่ก็เป็นกล่องเป็นแบบใส ๆ เขียนว่า wiz Vapor Mini Beeper เป็น pod kit ที่เติมได้คือเป็น refillable แล้วก็มีลักษณะต่างๆแหมทำเก๋เชียวเป็นแบบ 8 บิต ฝั่งนี้ก็เขียน mini beeper แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะบอกฟังก์ชันต่างๆ เช่น สามารถแต่ง custom function ได้ คอยเป็น mesh coil ปรับวัตต์ได้ แล้วก็ DIY ได้ด้วย ติดต่อได้ครับ wizman710.com ด้านหลังก็จะบอกว่ามีอะไรให้มาบ้าง แล้วก็มีคำเตือน ในกล่องก็จะมีตัว mini beeper ยังไม่ได้ใส่ pod อ่ะ ชมกัน นี่ขั้ว ปุ่ม แล้วมีเขียน mini beeper wiz vapor แล้วก็เหน็บ ใช้เหน็บได้แล้วก็ถอดออกมาได้ด้วย ง้างตรงนี้นิดหนึ่ง เป็นตัวล็อกก็เหมือน beeper สมัยก่อน ตรงนี้ก็เป็นรูสำหรับชาร์จเบาดี มีข้อความเล็กน้อย 1 2 3 4 5 นี่ นี่ขึ้นมาแล้วแหมโอ้โห beeper จริงๆเลย ปรับวัตต์ได้ ลองดูมันวิ่ง นี่ เต็มที่คือ 24 วัตต์ แล้วก็ไม่ round robin ปุ่มกลาง นี่สามารถแต่งได้แบบที่บอกว่า customizable ตั้งเวลา กด about เข้าไปก็นี่มีเขียนด้วยนะ owner เป็นอย่างนี้เลย <laughs> แบบสมัยที่เราใช้ beeper กัน มันใส่ได้กี่ตัว อ๋อ ได้แค่นี้ 6 ตัว ก็ เป็น SV กดตัวกลางก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วก็กดย้ำแรงๆ มันก็จะไปเป็นโมเดล นะแบบไหนนะกดเข้าไปก็เป็น Edition Official นี่ไล่ต่อไปได้เรื่อยๆเลย ทำเก๋ดี Texture Option ลองกดเข้าไปดู กด Violence ก็แปลว่าจ่ายไฟเร็ว แล้วก็เราสามารถเลือกได้จะเอาแบบ fast middle หรือ soft หรือ juicy <laughs> ช่ำๆ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาสายผลไม้ น้ำยาสายขนม นม ชา ปรับได้เยอะดีผมจะเป็นน้ำยาเอาเป็นสายอันนี้ก็แล้วกัน ก็กดเข้าไป อันต่อมา flavor clips โอ้โห อันนี้แต่งได้เยอะมาก Cyber Fortune เล่นเกมได้ด้วยเหรอ เป็นลูกเต๋าอะ เอ้ย เท่ หรือว่าเป็นตัวนี้ Hexagram Thinking about divination and go into meditation นี่ <laughs> ถ้าต่อไปก็เป็น time setting ตั้งเวลาให้มันปิดได้ให้มันล็อกได้ แล้วก็ about เห็นไหมนี่ owner เป็น Ace Vaper นะ <laughs> กดเลื่อนลงมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอเครื่องหมายอย่างนี้ก็กดขึ้นไป มันก็จะถอยออกมา reset ได้ ตั้งค่าย้อนกลับ ก็จะวนเป็นอย่างนี้ โอเค ไปลองเล่นดูนะครับ กระป๋องก็จะมีมาให้ 2 กระป๋องแล้วก็ใครที่จะซื้อเพิ่มก็มีขายเพิ่ม refillable 3.5 มิล ในนี้ก็จะมี 3 หัวให้ 0.6 หรือ 1.2 โอห์มก็แล้วแต่จะรู้ยังไงเนี่ย ก็ต้องปักเข้าไปใช่ไหม <laughs> ใช่ อันนี้เป็น 0.6 อันนี้เป็น 1.2 โอเค ทีนี้ตัวนี้เป็นขาวดำกระเป๋อก็เลยเป็นดำ ถ้าตัวเป็นสีสีนี้สวย กระเป๋อก็จะสวยด้วย เอาสีนี้มาเล่นดีกว่า 1 2 3 4 5 นี่ booting ขึ้นมาเท่อะ1 2 3 4 5 ปิด กระเป๋าพวกนี้ก็จะเป็นสี อันนี้เป็นตัวมันน่าจะเขียนนะ มีไหม อันนี้เขียน wiz Vapor นี่สงสัยเดี๋ยวต้องทักเข้าไปว่า เฮ้ย ควรจะเขียนสักนิดนึงอ่ะ มีจุกกันมาให้ แล้วก็ตรงนี้ก็สลับเติมน้ำยา ก็ต้องปักลงไปเพื่อที่จะรู้ ใส่ข้างไหนก็ได้ ตัวนี้ 1.2 โอห์ม ว่าอยากใช้ 0.6 อ่ะเดี๋ยวลองดูตัวนี้ เอามาสลับ matchy matchy ได้นะ อันนี้ขึ้นไป 1.3 เลย โอเค ไม่เป็นไร หัวดำก็ได้ เดี๋ยวลองทั้งสองตัวแหละ สีดำก็โอเค ไหน ๆ เราจะย้อนยุคกันแล้วเราก็นี่ <laughs> เปิดสกาดความเฉมโคโรนาเป็นไวรัสแต่โคตรน่ารักกับเป็นเธอเสียวจริงๆล่ะลุงเอ้ย ตัวนี้มันถอดคอยออกมา prime ไม่ได้ ข้อเสียอย่างหนึ่งเลยคือต้องเปลี่ยนทั้งกระเป๋อแต่ก็อย่างที่บอกนะครับ เขามีขายแยก เราก็เติมน้ำยาเข้าไป แล้วก็ต้องตั้งทิ้งเอาไว้แล้ว3.5 มิล เสร็จแล้วก็ปิด ก็ต้องตั้งทิ้งไว้ 5 นาที ระหว่างที่เรารอลืมให้ดูนิดนึง หน้าจอตรงนี้จะมีบาร์เป็น battery bar แล้วก็บอกถึงเลขเปอร์เซ็นต์ด้วย ตรงนี้ก็บอก puff ไปแล้วกี่คำนี่ยังเป็นศูนย์อยู่เพราะว่ายังไม่ได้เริ่มใช้งาน บอกค่า wattage ซึ่งให้ชมแล้วขึ้นไปทีละจุดหนึ่ง ถัดมาเป็นค่า voltage ค่าความต้านทาน แล้วก็มีนี่ลูกเล่นเล็กๆ wiz vapor mini beeper นอกจากนี้ในกล่องก็ยังมี lanyard สายห้อยคอ มีสายชาร์จ <laughs> โอ้ประหยัดจริงๆ USB Type C สั้นจุดหนึ่ง อันนี้เป็นสติกเกอร์ น่าจะใช่ อันนี้ให้ <laughs> เอาไปแปะเล่นเหรอเป็นสติกเกอร์อยู่ แล้วก็มีคู่มือ อ่ะ มันเกิน 5 นาทีแล้วปักลงไป ขึ้นมาที่ 0.85 โอห์มเนี่ยฮะ ตรงนี้จะขึ้นแล้วเห็นไหม ลองดูก่อน อย่าลืมดึงตัวนี้ออกด้วย นี่มันรีดกลิ่นดีนะแต่เบาไปหน่อย สัก 18.3 วัตต์ ประมาณ 3.9 โวลต์ ค่อนข้างจะตึ๊บเลยแล้วก็มันปรับรูลมไม่ได้ด้วยนะ ลมก็จะเข้าทางนี้ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ เรากลับขึ้นไปคุยแบบ FaceTime แบบเห็นหน้ากันดีกว่า เป็นไงครับ เห็นกันแล้ว up close and personal ใกล้ติดประชิดตัวกับ mini Beeper หรือว่าเจ้าเพจเจอร์ของเรานั่นเอง ตัวนี้ถ้าใครจำได้ก่อนหน้านี้ก็มีออกมาเป็นลักษณะแบบเกมบอยเป็นสีสวยๆ หลังจากเกมบอยก็ออกมาเป็นเพจเจอร์หน้าจอก็มีดุกดิกดุกดิกตัวนี้ถ่านแทบไม่พร่องเลยนะ แล้วก็แต่ก็ vape ไม่เยอะ เพิ่ง vape ไปได้ 21 คำ ผม vape ที่ตอนนี้คอยมันขึ้นมา 0.89 โอห์มที่ 18.5 วัตต์ก็ประมาณ 4 โวลต์แล้วมันก็ตกไปที่ 3.6 มันเป็น curve เพราะว่าตั้งเอาไว้เดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดผมตั้งนี่ไง ตั้งแบบนี้ violent fast เพราะฉะนั้นก็คือมันจะ punch ขึ้นไปก่อนแล้วมันก็ drop กลับลงมา ทีนี้ถ้าเผื่อถ้าเป็นขยับมาเป็น normal เพราะว่าตัวที่ทำให้ดูใน up close มันคนละตัวกัน อ่ะ เปลี่ยนมาเป็น dessert nuts เป็นโปรไฟล์นี้ ลองดู 18.5 วัตต์เหมือนกันเนี่ย มันจะ 4 จุดมัน punch ขึ้นไปแล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ 4 จุด มันขึ้นที่ 4 3.5 3.6 เดี๋ยวลอง vape ดู ต่างกันนิดแต่ว่าอาจจะมีตรงปลายๆไม่กล้ากดแช่ กลัวเดี๋ยวคอยจะไหม้แต่มันเหมือนกับแบบมีมันปรับได้มันเข้าท่าเลย อันนี้ผมว่าเป็นลูกเล่นที่แบบโอเคเลยนะ แล้ว feel ดีรีดกลิ่นดี ขนาดเบาเบาเบามากๆโอเคเลย พกง่ายมีที่หนีบ แล้วก็เสียบข้างเอวแบบนี้ พออยากจะใช้ก็ ดึงขึ้นมา แล้วก็มา vape ตัวนี้เป็นตัว test เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะปรับปรุงคอยให้ดีขึ้นกว่านี้นะผมว่านี่โอเคแล้วนะ แต่ว่าอาจจะมีคอยตัวอื่นออกเพิ่มมาอันนั้นไม่แน่ feel ล่ะเป็นยังไง มันค่อนข้างที่จะตื้อ มันเป็น restricted direct to lung มากๆ ไม่มีเสียงเลยใช่ไหม แล้วก็ใครที่ผมว่าตัวที่เป็นคอยศูนย์อะไรนะ1กว่า น่าจะเป็น mouth to lung ได้เลย เพราะว่าขนาดตัวนี้ถ้าอยากจะ mouth to lung นะ มัน mouth to lung ได้เลย เข้าท่าเลยตัวนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีสีสันต่างๆ มาให้เลือกลองเนี่ย สีต่างๆ สีมันก็สวยๆเลยครับ ก็อย่างว่าแหละเจ้านี้เขาชอบอะไรที่แบบย้อนยุคเป็นรีโทรดีก็โอเค ดีแต่ feel ดี พกง่ายเบาสะดวกใช้งานสะดวก ยังไงใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามด้วยนะครับ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันกดไลค์แชร์กันออกไปทั้งช่องแล้วก็ทั้งคลิปจะขอบคุณมากๆ เร็วๆนี้ก็อาจจะมีข่าวดีมาแจ้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของวงการการเวฟก็ติดตามกันได้ที่ Facebook บุหรี่ไฟฟ้าคืออะไร ทุกคืนวันเสาร์3ทุ่มตรง ส่วนคืนวันอาทิตย์2ทุ่มครึ่งเราเจอกันที่นี่ช่องนี้ YouTube Ace Vaper แล้วก็มีฮาเฮนี่กีตาร์ไปถอยมาอีกตัวแล้วเพราะสนุกมาก ทุกคืนวันอาทิตย์2ทุ่มครึ่งเมื่อ2สัปดาห์เมื่อสัปดาห์กว่าๆไม่ใช่เมื่อคืน วันนี้วันจันทร์เมื่อวันอาทิตย์ที่เนี่ยเลขมา <laughs> พอไปตอนท้ายๆก็ไม่เคยจะมีเรื่องคุยก็เลยหยิบกีตาร์มาเล่นปรากฏว่าก็มีคนขอเพลง ก็เลยไปถอยกีตาร์ใหม่มาอีกตัวหนึ่งเอาไว้สำหรับเล่นตรงนี้โดยเฉพาะวันอาทิตย์จะมี Request กันก็ได้ขอเพลงได้แต่ว่าขอได้เล่นได้หรือเปล่าไม่รู้ ก็มาคุยกันครับ มาสนุกมาสังสรรค์กัน เช่นเคยครับ ท่านที่ยังสูบบุหรี่อยู่เลิกสูบบุหรี่เถอะครับ การสูบบุหรี่ไม่มีอะไรดีเลย ถ้าเลิกได้ก็ยินดีด้วย ถ้าเลิกไม่ได้ลองหาตัวช่วยตัวช่วยหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยเลิกสูบบุหรี่ได้นั่นก็คือ vaporizer ไม่ได้บอกว่า vaporizer ปลอดภัย 100%แต่ปลอดภัยกว่าการสูบบุหรี่แน่นอน เลิกสูบบุหรี่วันนี้เลยนะครับทำเพื่อสุขภาพทำเพื่อตัวคุณเองและที่สำคัญทำเพื่อคนที่คุณรัก การสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพสำหรับวันนี้ผม Ace Vaper กับ mini Beeper ต้องขอลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ